รายการ Happy Map เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ True Move H 3G Plus ต้องซ่า ต้องกล้า ต้องโค้ก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Happy Map ค่ะ เอาละค่ะ เจอกับน็อตโตะแบบนี้เนี่ยรับรองว่าคำใบ้เนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยมีมาให้คุณผู้ชมได้ลุ้นแน่นอนเลยกับวันนี้เนี่ยนะคะแพ็กเกจนะคะ Bangkok Tree House 2 วัน 1 คืนจ้าเขาบอกว่าวันนี้นะคะ Happy Map ของเราเนี่ยก็มีทริปใกล้ๆกรุงเทพนะคะมาฝากกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยน็อตโตะนะคะอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี ก็เดินทางกันมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ระยะทางประมาณ100 กิโลนิดๆก็ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงละก็จะเดินทางมาถึงที่นี่กัน จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองเก่าเหมือนกันเนาะก็อยู่ติดกับแม่น้ำปราจีนบุรีแบบนี้ เห็นด้านหลังนะคะของนโตะเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเหมือนเป็นพระราชวังเก่าหรือเปล่าขอบอกว่าที่นี่นะคะ คือตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นโรงพยาบาลนะคะ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนั่นเองเอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะ Happy Map ของเรานะคะ ก็มาในธีมที่เรียกว่า Happy Map ท่องโรงพยาบาลท่านเจ้าพระยา
Happy Map วันนี้สาวนโตขอจัดทริปเติมสุขแบบพิเศษพิเศษ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่โรงพยาบาลกันถึงจังหวัดปราจีนบุรี กับทริป Happy Map ท่องโรงพยาบาลท่านเจ้าพระยา เติมสุขกับสถานที่ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ในโรงพยาบาลที่มีประวัติความเป็นมากว่า 100 ปี ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสัมผัสเรื่องราวความเป็นมาของวงการแพทย์แผนไทย กับพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรพร้อมปรึกษาปัญหาโรคต่างๆกับแพทย์มืออาชีพที่รักษาทั้งบำบัดด้วยตำรับตำรา และยาสมุนไพรแผนโบราณ และพลาดไม่ได้กับการลุ้นคำใบ้เพื่อชิงแพ็กเกจที่พักแสนสบาย 2 วัน 1 คืนที่ Bangkok Tree House ที่จะส่งคุณผู้ชมไปเติมพลังชีวิตแบบอิงแอบธรรมชาติริมน้ำที่จังหวัดสมุทรปราการ ท่องโรงพยาบาลแบบสุดสุขตลอดทริปวันนี้แน่นอนครับ
เอาละค่ะแน่นอนอยู่แล้ว คุณผู้ชมต้องสงสัยแน่ๆว่าน็อตโตพามาเที่ยวโรงพยาบาลและข้างในนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ต้องติดตามกันไปตลอดทั้งรายการ และก็ก่อนที่เราจะเข้าไปท่องเที่ยวในโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเรามาทวนคำใบ้แล้วก็ให้คำใบ้ใหม่ไปเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะที่จะมาลุ้นแพ็กเกจนะคะ Bangkok Tree House 2 วัน 1 คืน อยากให้ไปสัมผัสจริง ๆ เลยกับบรรยากาศนะคะบรรยากาศแบบธรรมชาติที่อยู่แบบใกล้ๆกรุงเทพของเรานี่เองเอาละค่ะทวนคำใบ้เนาะสำหรับคำใบ้แรกที่ให้กันไปเลยเนี่ยมีอยู่ว่า อยู่ในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการจ้าและคำใบ้ที่2นะคะก็คือสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2เอาละและคำใบ้ที่3ในวันนี้ที่น็อตโตจะให้นะคะก็คือมีอยู่ว่ามีทั้งหมด6พยางค์เอาละจ้าให้กันไป3คำใบ้นะคะคิดว่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากให้ส่งกันมาเยอะๆเพราะว่าถือว่าคำใบ้นี้ให้กันไปคิดว่าหลายๆคนน่าจะตอบกันได้แล้วล่ะเดี๋ยวมาย้ำช่องทางนิดนึงนะคะกับช่องทาง SMS ค่ะเพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบแล้วก็ส่งมาที่ 4806699 นะจ๊ะเอาละค่ะเที่ยวโรงพยาบาลในทริป Happy Map วันนี้จะเป็นอะไรมีอะไรที่น่าสนใจในโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องติดตามตลอดทั้งรายการนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปกันเลยจ้าหลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศของภายนอกไปแล้วสำหรับที่นี่เนี่ยนะคะขอบอกว่าการมาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนกับ ไม่ใช่เพียงแค่พิพิธภัณฑ์แต่เราเหมือนได้ย้อนกลับไปนะคะในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ไทยยังไงอย่างนั้นก็เลยทีเดียวโดยตึกแห่งนี้เนี่ยนะคะได้ถูกสร้างขึ้นมาในปี 2452 นะคะโดยพระยาอภัยภูเบศรเพื่อสร้างถวายให้กับพ่อหลวงของเราก็คือรัชกาลที่ 5 เมื่อท่านได้เสด็จมาพักแรมที่จังหวัดปราจีนบุรีแต่ว่าพ่อหลวงของเราเนี่ยก็ได้สิ้นพระชนม์ไปซะก่อนหลังจากนั้นตึกนี้ก็ถูกส่งต่อผ่านมาถึงรัชกาลที่ 6 และก็ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นโรงพยาบาลอภัยภูเบศรและณปัจจุบันนะคะที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะเอาละค่ะเกริ่นกันมาประมาณแบบนี้เราบอกแล้วว่าทริปนี้เนี่ยนอกจากมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วเหมือนเราได้มาย้อนรอยประวัติศาสตร์ไทยยังไงอย่างนั้นเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่างๆนอกจากประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ยังมีในส่วนอื่นที่น่าสนใจเข้าไปอีกน่าสนใจยังไงแบบไหนต้องติดตามนะจ๊ะ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย Pantene Total Damage Care เครื่องกรองน้ำอันดับหนึ่งจากเกาหลีโคเว สกอตเอ็กซ์ตร้าแคร์ซึมซับมากขึ้น 50% 3 แผ่นเอาอยู่
หลังจากที่เราได้ชมบริเวณชั้นล่างนะคะของพิพิธภัณฑ์อภัยภูเบศรแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณชั้น2กันแต่อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยแม้กระทั่งบันไดเนี่ยเขาก็เป็นประเด็นนะคะคือย้อนกลับไปดีกว่าในสมัยยุคนั้นเนี่ย บันไดเนี่ยจะเป็นสำหรับเขาเรียกว่าบันไดบ่าวคือหมายความว่าบ่าวเนี่ยก็เดินขึ้นกันตรงเนี้ย เดินขึ้นกันตรงนี้คือเฉพาะบ่าวนะคะแต่คือปัจจุบันเนี่ยคือจะบ่าวหรือไม่บ่าวเนี่ยก็ขึ้นได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางบันไดบ่าวแต่เวลาลงเนี่ยเราไม่ได้ลงบันไดนี้จะเป็นบันไดอะไรนี่ต้องติดตามค่ะ บริเวณของตู้นี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นวิธีทำยา 28 วิธีแล้วก็จะมีแบบวิธีการผสมยาแล้วเอาไปต้มเอาไปผสมแล้วเอาไปแช่เอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างอันนี้ก็จะมีเป็นแบบยาเผานะคะเผาให้เป็นด่างก็มีหลายวิธีนะคะมีทั้งเอาไปแช่น้ำมีแบบว่าเผาไฟแล้วก็โรยบนถ่านไฟใช้ควันเอาควันมารมควันนี่ก็มีอีกอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของยาหุงด้วยน้ำมันอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของลูกประคบลูกประคบเนี่ยเราเคยเห็นกันแหละรู้แหละเอามานวดเอามาประคบกันแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเอามาตอกเป็นเม็ดอัดเม็ดนะคะก็จะเป็นแบบบดกันมาแล้วก็นี่จะมาเป็นปัจจุบันขึ้นมาละจะเป็นลักษณะของแคปซูลนี่คือทันสมัยขึ้นมานี่คือเครื่องทำนี่เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะ นี่มีเยอะแยะจะมีเป็นยาทาสุดท้ายเอามาลงบรรจุเป็นหลอดแล้วก็มาขายกันในปัจจุบันแบบนี้เพราะนี่ก็เป็นเครื่องบดยาของคนไทยในอดีตนะคะก็คือน่าจะใส่พวกสมุนไพรต่างๆไปในนี้แล้วก็จะมีการใช้มือหรือใช้เท้าเหยียบตรงนี้ก็จะบดกันไปแบบนั้นนะคะ นี่ถัดมาก็จะมีเป็นแบบนี้ด้วย อันนี้คือหินบดยาคือเป็นยุคสมัยอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์ยานี่ก็ต้องเป็นหินอย่างนี้แหละแล้วก็เอามาบดกันคลึงกันแบบนี้แล้วด้านล่างนี่ดูเก่าสุดเลยนี่เป็นสมัยทวารวดีนะคะเก่ามากก็จะมีวิวัฒนาการแล้วก็จะเห็นกันมาในลักษณะแบบนี้ ย้อนกลับไปนะคะเมื่อประมาณ100 กว่าปี ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องบรรทมนะคะของ รัชกาลที่ 6 แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยห้องนี้ก็เป็นห้องที่รวบรวมทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของยาโบราณนะคะ ซึ่งเราโชคดีมากๆที่บริษัทนะคะบุญยรัตเวชเนี่ยซึ่งเป็นโรงงานผลิตยาเป็นยาโบราณอะเนาะมีมานานและซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ได้รับมอบมาตั้งแต่ปี 2554 นะคะจากบริษัทนะคะบุญญารัตเวชเนี่ยเพื่อให้อย่างเราเนี่ยได้มาศึกษากันเป็นความรู้นะคะได้เห็นกันว่าโหยาโบราณเนี่ยเขามีอะไรยังไงกันบ้างอย่างยาอุทัยอย่างเงี้ยสมัยก่อนหน้าตาเขาเป็นยังไงแบบไหน ถือว่าเป็นห้องนึงที่แบบว่าให้ความรู้กับเราได้แบบเต็มที่เลยเหมือนกันเอาละค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากห้องนี้เนี่ยเราจะนี่เราเดินขึ้นมาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินลงที่เขาเรียกกันว่าบันไดเจ้าค่ะ หลังจากที่เราได้ชมบริเวณของชั้น2ที่นี่ไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราก็รู้สึกแบบ ขนลุกมากๆเลยเพราะว่าคือเรื่องราวของที่นี่เนี่ยแบบมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็เราด้านหลังของน้ำตกตรงนี้ก็เป็นห้องประทับของ รัชกาลที่6แล้วเราได้ขึ้นบันไดมาตรงนั้นเราบอกแล้วว่าเป็นบันไดสำหรับบ่าวแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะลงบันไดอยู่ตรงข้างหน้านี้ซึ่งเป็นบันไดสำหรับเจ้าถ้าเทียบเท่าในสมัยก่อนนั้นเนี่ยขอบอกว่าบันไดนี้เนี่ยคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะขึ้นลงโดยบันไดนี้ได้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วแต่ว่าประวัติความเป็นมาก็ยังคงอยู่กับที่นี่อยู่เดี๋ยวณโตะจะลงบันไดตรงนี้ที่เรียกว่าบันไดเจ้า ขนลุกเลยคุณผู้ชม จากสภาพเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือ ยุคมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะคะคือในเรื่องของความสวยงามของสถาปัตยกรรมเนี่ยบันไดก็จะเป็นบันไดธรรมดาเหมือนที่เราเห็นกันแบบนี้แต่ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยอย่างที่บอกคือว่า รู้สึกแบบขนลุกจริงๆอะคือว่าย้อนกลับไป100 กว่าปีถ้าเราเป็นคนในยุคนั้นน่ะคือเราไม่มีสิทธิ์ได้มาเดินมาเหยียบตรงนี้เลยแต่ณปัจจุบันนี้เราสามารถเดินอยู่ในที่ตรงนี้บันไดแห่งนี้ได้ถือว่าแบบมันทรงคุณค่าทางจิตใจอะค่ะ
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย Head and Shoulder มอลวีตาจาก Nature Gift ดื่มเลย Ambi Pearl Voice Overload แครกเกอร์เคลือบช็อกโกแลต
หลังจากที่เบรกแรกเนาะเราได้เห็นกันไปแล้วว่าประวัติความเป็นมาในยุคแรกตั้งแต่สมัยเริ่มต้นของตึกนี้ตึกอภัยภูเบศรเนี่ยเป็นอะไรกันมาแบบไหนถ้านึกถึงเรื่องของสมุนไพรไทยยารักษาแผนไทยต่างๆนานาต้องที่นี่แต่คุณผู้ชมจะต้องสงสัยว่าแล้วทำไมที่นี่ถึงมาเกี่ยวพันอะไรกับยาแผนไทยต่างๆนานาเห็นกันแล้วห้องนี้นะคะห้องนี้เนี่ยคือเป็นร้านขายยาไทยชื่อว่าโพเงินโอสถถูกสร้างมา2 ปีแล้วแล้วก็เราจะเห็นต่างๆนานาว่าเราจะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ยาไทยต่างๆนานารวมถึงครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของตำราไทยเกี่ยวกับยาไทยของเราสำหรับคนรุ่นเราเนี่ยนะคะณปัจจุบันนี้ที่เราได้เห็นของต่างๆนานารวมถึงตำราทุกอย่างเนี่ยเป็นต้นตระกูลของหมื่นชำนาญแพทยานะคะที่สืบทอดกันมาจากต้นตระกูลเลยที่เป็นหมอหลวงได้ฝากมรดกเอาไว้ให้กับชนรุ่นหลังของเราเนี่ยนะคะได้ศึกษาในเรื่องของตำราไทยได้สืบสานกันต่อไปแล้วก็ขอบอกว่า ใครที่อยากจะมารักษาปรึกษาเกี่ยวกับโรคต่างๆที่นี่จะมีเป็นเหมือนเป็นแพทย์แผนไทยที่ให้ความรู้คุณผู้ชมอยู่แล้วสามารถซื้อกลับไปได้ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าไปคุยกันหน่อยดีกว่าจ้าว่ายาแผนไทยเป็นยังไงกันบ้างไปเลยจ้ะ เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องของยาแผนไทยกันจริงจังแนะนำตัวกับทางรายการ Happy Map นิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริวัลย์ต้นอภัยนะคะ ก็เป็นนักการแพทย์แผนไทยนะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
ก็คือแพทย์นี่แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นคุณหมอนี่แหละแต่ว่าโดยตรงทางด้านยาแผนไทยเลยเดี๋ยววันนี้เราต้องขอกระจ่างทางด้านนี้นิดนึงเพราะว่าคุณผู้ชมที่ชมกันอยู่ทางบ้านจะทราบกันอยู่แล้วว่าสำหรับโรงพยาบาลอภัยภูเบศรเนี่ยซึ่งปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะแบบว่าโด่งดังมากเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยแต่อาจจะมีบางคนที่แบบเอ้ยแล้วสมุนไพรไทยจริงๆช่วยรักษากันยังไงจริงๆเหรอแล้วอะไรช่วยอะไรกันบ้างเดี๋ยวขอถามมีคำถามเยอะมากเพื่อนฝากโพยมาด้วยคือแบบว่าเอาตัวเองก่อนดีกว่าคือเป็นคนที่แบบบางทีนอนไม่พออะไรเงี้ยค่ะพักผ่อนน้อยแล้วตื่นเช้ามามันจะเพลียมากบางทีก็แบบมึนหัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็คือทางเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการจ่ายยาต้มนะคะ แต่ก็จะมีเป็นตัวยาที่เป็นแคปซูลเหมือนกัน
อ๋อ
ก็จะเป็นในกลุ่มยาของยาสามัญประจำบ้าน แล้วก็เป็นยาหลัก
จ้ะ
ยาในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะอันนี้สะดวกทานเป็นแบบไหนอะคะ
อ๋อ เอาเป็นเม็ดก่อนดีกว่าเอาเป็นแคปซูลก่อนดีกว่าเนาะ
อ๋อเป็นเม็ด เป็นพวกของยาปรับธาตุก็ได้นะคะ เป็นตัวยาเบญจกูลก็ได้นะคะ
ค่ะ เบญจกูลในที่นี้หมายความว่ามีรวมเป็น 5ตัวยาอย่างนี้นะคะมีอะไรบ้างคะตรงนี้
อ่า ใช่ค่ะมี พริกไทยขิงนะคะ ดีปลีชะพลู แล้วก็สะค้านค่ะ
อุสคานกับดีปลีนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตนะอ่อนพงอ่อนเพลียผู้หญิงทั้งผู้ชายทานได้ทั้งคู่
5ตัว ก็ทานได้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือต้องจัดไปสักอย่างหนึ่งอันนี้ฝากไว้เพื่อนๆนะครับอยากได้ฟ้าทลายโจรอย่างนี้จะช่วยรักษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
แก้อาการไข้หวัดนะคะ ไข้ต่างๆไอเจ็บคอ
อ๋อ บางทีแบบอาจจะเจ็บคอ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างมะระขี้นกอย่างเงี้ยค่ะ
มาระขี้นกเนี่ยจะนิยมใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้
อ๋อ ยาสมุนไพรไทยเนี่ยถ้าทานเยอะเนี่ยจะมีเรื่องของสะสมในร่างกายไหมเอ่ย
ขึ้นชื่อว่ายานะคะ ไม่ควรทานติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะที่บอกว่านานเนี่ยก็อย่างน้อยเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ไม่ควรทานติดต่อกันเป็นเวลา 1 เดือน พอ 1 เดือนแล้วอาจจะต้องพักหยุดบ้างหยุดสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วเราค่อยเริ่มทานใหม่
อ๋อถึงแม้ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยก็ตาม
นะคะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องโตก็อยู่กับเป็นแพทย์สาวสวยเพิ่งจบมาเลยหมาดๆแนะนำตัวกับทางรายการ Happy Map นิดนึงจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวงามประยุกต์งามดอกไม้นะคะ เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์อยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
โอเคเห็นเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีนวดกันหลายแบบแล้วก็รักษาอะไรต่างๆนานา
ในส่วนของเตียงที่เปิดให้บริการด้านการนวดจะเรียกว่างานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ ก็จะเป็นการนวดรักษา แล้วก็การนวดส่งเสริมสุขภาพค่ะ
จ้ะ รักษานี่คือโรคอะไรบ้าง
กลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูก
ปวดกล้ามเนื้อกระดูก
อ่า
บางคนมามีอาการแบบว่ากล้ามเนื้ออักเสบอะไรมานี่คือนวดได้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างโรคอื่นอย่างเงี้ยคะ
โรคหลอดเลือดสมองคือโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
อ๋อเลือดสมอง อ๋อก็ด้วย
ใช่
ก็คือมานวดอันนี้เป็นการรักษาละ
ค่ะแล้วก็อาการปวดเรื้อรังต่างๆเช่นอาการปวดเข่าเรื้อรังข้อเข่าเสื่อมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ จ้ะ อ๋อแล้วในส่วนของส่งเสริมสุขภาพล่ะมันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ส่งเสริมสุขภาพเป็นการ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
อ๋อ
ก็จะมีการนวดตัวแล้วก็มีการนวดน้ำมันนวดฝ่าเท้า
อ๋อเยอะเลยแล้วรีแลกซ์หน้าด้วยอะไรด้วย
ค่ะ นวดหน้าใช่
อ๋อนั่นก็เป็น
มีขัดตัวด้วย
อ๋อมีขัดตัวด้วย
ขัดผิว
อ๋อขัดผิว
ใช่ค่ะ
เราก็ใช้สมุนไพรของเราที่เราปลูกกันเนี่ยเนาะที่นี่ใช่ไหมคะคุณผู้ชมสมมติว่าถ้ามาที่นี่
ใช่ค่ะ
เขาไม่รู้อาการเขาอะ
คือการให้บริการของเรานะคะก็จะมีการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายก่อนค่ะก็มีการวัดความดันค่ะก่อนเบื้องต้นแล้วก็จะมีการวินิจฉัยโรคเป็นโรคของแพทย์แผนไทยได้
อ๋อ ก็ถือว่าเราก็ให้ข้อมูลกันไปประมาณแบบนี้นะคะสำหรับที่นี่ขอบคุณคุณหมอวิวอีกทีนึงนะจ๊ะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการ Happy Map ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แหมเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะกับการมาเติมสุขทริปนี้นะคะที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพราะว่าถ้าไม่ได้มาสัมผัสกับตัวเองเนี่ยนะคะต้องบอกว่าไม่เชื่อจริงๆค่ะว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็มีอะไรให้น่าเที่ยวน่าสนใจในแบบนี้ด้วยแนะนำจริงๆค่ะกับทริปนี้นะคะโรงพยาบาลท่องเที่ยวกับที่นี่ค่ะโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเอาละค่ะก็มาถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทวนคำใบ้ทั้งหมดที่ให้กันไปแล้วล่ะค่ะเพื่อที่จะมาลุ้นนะคะแพ็กเกจประจำเดือนสิงหาคมกับที่พักค่ะ2วัน1คืนที่ Bangkok Tree House นะคะจังหวัดสมุทรปราการอยากให้คุณผู้ชมนะคะได้มาเติมเต็มพลังชีวิตการแบบอิงแอบธรรมชาติค่ะเดี๋ยวเรามาทวนคำใบ้กันเลยดีกว่าค่ะกับคำใบ้แรกนะคะมีอยู่ว่า อยู่ในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการจ้าคำใบ้ที่2นะคะก็คือสร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะเอาละค่ะและคำใบ้ที่3ก็คือมี6พยางค์ใครที่ทราบคำตอบแล้วนะคะอยากให้ส่งคำตอบมาร่วมสนุกกันค่ะกับช่องทาง SMS ค่ะง่ายมากๆเพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบนะคะแล้วก็ส่งมาที่ 06699 ค่ะ ส่งมากเนี่ยก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการ Happy Map ของเรามาตลอดเนี่ยแล้วก็มีได้โทรกันไปสอบถามเห็นเขาว่ากันเป็นร้อยๆสายนะคะเวลาที่รายการ on air ทีนึงเนี่ยก็โทรไปที่เบอร์ท้ายรายการนี้ให้ไว้ขอบอกก่อนนะคะว่าเบอร์นั้นเนี่ยเป็นเบอร์ของทางฝ่ายโฆษณาค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพิ่มเติมในทริปที่ Happy Map พาไปท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็ง่ายๆค่ะเพียงแค่เข้าไปเป็นแฟนเพจนะคะใน Facebook ค่ะ Happy Map P 2 ตัวนะจ๊ะรับรองว่าจะได้ข้อมูลการท่องเที่ยวครบถ้วนแน่นอนจ้าเอาละค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Happy Map วันนี้เนี่ยนโตต้องขอขอบคุณนะคะกับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่านเลยทริปหน้าเนี่ย Happy Map นะคะจะพาไปเติมเต็มความสุขที่ไหนก็ต้องติดตามจ้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ